นี่แหละอยู่ตรงนี้เลย แจ็คพยายามให้โดนโดนน้อยที่สุดนะ
บ้านชิวครับผมตำรวจมาครับลุง
โอเค ไม่มึงได้ได้ศพไหมได้ศพไหม
ว่า ไม่ได้ครับผม
เอาเพื่อนโดนห่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยให้เพื่อนโดนห่อไปแล้วก็เดี๋ยว
ครับอันนี้นี่อันนี้ศพศพนานแล้วหรือเปล่า
ไม่นานเพิ่งโดนไม่ใช่หรอโดนที่ไหนอะลองดูดิ
ครับผมครับผม
อย่าให้เพื่อนโดน แล้วก็เดี๋ยวกูจะมีทริคนึงแป๊บนึงวางศพก่อนเดี๋ยวกูโทรไปกลับ
ได้ครับได้ ได้ครับ
ฟังนะ ฟัง
ได้
ถ้ามึงได้เพื่อนมาแล้วใช่ไหมที่ไม่มีบัตรประกันอ่ะมึงให้มันไปอุ้มใครก็ได้สักคนหนึ่งแล้วให้มันโดนจับแล้วให้มันออกจากคุกนึกภาพปะ
ได้
อ่าแล้วให้มันพยายามเอาบัตรประกันให้ได้มันมันมันได้อยู่แล้วเว้ย
ได้
พยายามให้มันเป็นห่อเปห่อเฮียอะไรก็ได้เอาเวลาที่มันนานที่สุดอ่ะ
ได้ได้
อ่า
ได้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 
น่าจะโดนที่บ้านนั่นไงใช่ละ ถ้าไม่มีฮอทำอะไรกูไม่ได้อะ ไม่ถ้าเขาใช้กันแบบนี้ก็มันก็แปลกแล้วถ้าเขาใช้กันอะแบบที่ผมพูดอะมันก็แปลกแล้วเว้ย
เหินติ๊กต๊อกรับจบ แผนนี้ดีนะลุงแต่ระวังมีฤาษีตาไฟบวกหูไฟนะนะแกก็รู้ลืมลืมลืม
ลุงครับ
ว่าจังได
ผมเหลืออีกห้านาทีเองอ่ะ
เออ
ผมอยู่ผมอยู่บ้านลุงก็ตั้งสามสิบนาทีกว่าๆแล้วอ่ะ
<laughs> ก็พวกมึงอุ้มกันอยู่ไง
ลุงแบบ
ไอ้แจ็ค
พอจะขับให้ผมดูวิวได้บ้างไหม
ฮัลโหลครับ
พยายามช่วยเพื่อนให้ได้ไอ้พวกที่ไอ้เนี่ย
ได้ครับ
เออเออ
ได้ได้ได้
มึงพยายามเนี่ยมึงต้องพยายามไปดักจุดมันเลยเว้ยไปดักจุดแล้วไปหาตัวหลุดอ่ะมันจะอยู่อย่างนั้นสองสามตัวไปเลยอ่ะให้จับคู่กันไปตำรวจมาละกูต้องหนีตำรวจละ
ได้ ได้ครับได้ครับ
เขายิงเขายิงเขายิงเฮ้ยเขาชนได้ไอ้เคมึง
เฮ้ย
มึงลงตรงขาวสิ เอ๊เนี่ยเนี่ยเราก็บีบเขาลงได้แล้ว ไม่ลงไอ้เคยังไม่ลงอยู่ข้างบนกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่เออ ไม่ลงก็ไม่ลง เฮ้ย กูยิงได้ป่าวะเนี่ยยิงไม่ได้ เขายิงไอ้เคล่วงไอ้เคมันบื้อไอ้เหี้ยโอ้โหทำไมกูยิงไม่ได้กูอยากเป็นตำรวจว่ะ กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้ ไอ้เคมึงบื้ออะไรของมึงเนี่ย ลงดีๆลงดีๆเออเราบีบ ไม่เป็นไรกู
ถ้ามึงลงมามึงก็ขึ้นไม่ได้มาดิ
เฮ้ยมึงเนี่ยแหละเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราบีบ
เหี้ยตำรวจ ไม่โดนไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยแรงเกิน อุ้ย โอ้ยเซิร์ฟ ไอ้เคียบ๊อบ
ยิงไม่โดน
ล็อกไอ้ไอ้นี่ อาร์ สามสี่ด้วยไอ้ไอ้นี่ อาร์ สามสี่ด้วย อาร์ สามสี่ อาร์ สามสี่ พาวให้ด้วยพาวให้ด้วยสามสี่อ่ะ พาวยัง พาวยังอ่ะ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
โอเคของครับ โอ้ยเหี้ย อยู่บ้านเราเปล่า เราอยู่บ้านพวกเราอยู่บ้าน
อ้าวนี่เคสเพื่อนเรานี่ลุง
อะไรนะ
เนี่ยมันกดอ่ะ
พวกมันไอ้แจ็ค หนีไปก่อนไปเล่นที่อื่นก่อน
ไม่ไม่มันกดเพื่อนเราปะเนี่ยมึงขอพูดมาที่ใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่แป๊บเดียว
แล้วมันขึ้นที่เราอ่ะ
ไม่รู้ว่ามึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปก่อนเลยรอแตกได้อยู่
ยานมันอาฆาตหรือเปล่า
ไปจอดอุโมงค์ซ่อมรถหนึ่งทีอย่างนั้น
นั่งเศร้าแล้วผมเออละ ยี่สิบวิ
เจอกันพ่อหนุ่มน้อย
ผมอยู่บ้านครึ่งชั่วโมงอ่ะ นอนข้างเตียงอ่ะ
เออแล้วขับไปเรื่อยเลย
เออละ
แต่มันเห็นแล้ว ไม่รู้มันจะตามทำไม เคสเราตาม
อ๋อศพมันอยู่ในมัดแตงลุง
จอดให้มันเห็นก็ได้ ไม่มึงจอดให้มันเห็นก็ได้ ไปไปพากูไปพารถดิ
ได้ได้ครับ
เป็นโดน มึงว่าอะไรนะ
ศพมันอยู่ในมัดแตงครับมัดแตงมันซ่อนศพลุง
เอาเหรอ
เพื่อนเราอ่ะ ได้ครับ
ไอ้เฮียบ๊อบแม่งชนกูกลางลำรถพังเลยเฮียสามสี่อ่ะ เพื่อนเราใกล้ออกยังอ่ะ
ใช่อ่ะ ใกล้ใกล้แล้วครับ
พากูไปกดตังค์ก่อน
ได้ครับ
ซื้อกล่องซ่อมด้วย อ้าวเฮีย
เดี๋ยวซ่อมแป๊บนึง
อะไรวะ โดดลงเฉยสัตว์
ตำรวจได้ลงมาระงับมางับในบ้านเรา
อืม
หรือเปล่าถ้าไม่ระงับก็ก็เคสเพิ่ม
กี่เคสอ่ะ
ได้แล้วทั้งหมดบ้าน
แล้วตำรวจมาได้ไงอ่ะ
ผมดู
มีคนแจ้งเหรอใครแจ้ง
นะครับ ใช่ใช่ครับ เคสอุ้มหรือเปล่าวะเคสอุ้ม
ไปดูดิไปดูดิ มันซ่อนศพในมัดแต่งเหรอเออน่าใช่ใช่ใช่มันซ่อนศพในมัดในบ้านเรา
เดี๋ยวกูรอช่วยโซนล่าง
เฮ้ย ปิดปิดดีกว่าเอาจุดปิด
อ่าโอเคมึงโซนบนนะกูโซนล่าง
แล้วทำไม
ได้ได้
มันมัน
ที่นี่อะไรเนี่ย
มึงมึงมึงรอช่วยโซนบนนะเดี๋ยวกูไปรอช่วยโซนล่าง
ได้ได้ครับได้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 
ไม่มีของปะอันนี้มันคือใครอ่ะ
โอเค
ไปเลยแยกตัวไปเลย
แกงแกงมัน
ไอ้มันไม่มีของมีของปะ
เอ่อพี่อ่าอ่าอันนี้ออกมาจากตู้ปลาครับอันนี้อันนี้แยกไว้
อ๋อ
ใช่ใช่รอ
เรียกไว้แล้วทำไมผมมันออกมาอย่างนี้ผมก็ต้องได้ปะ
รอรอตำรวจเขามาเนี่ยครับ
ใช่ไหมล่ะหมอ
เขากำลังมา
ใช่ไหมล่ะแกก็รู้อะ
ใช่เวลาแกก็รู้อ่ะหมอ
ครับ ครับผม
แกก็รู้อ่ะ